รู้ไว้ไม่เสียเบาะ วิธีดูแลเบาะรถกอล์ฟให้ใช้งานได้นานและไม่ขึ้นราครับ เบาะรถกอล์ฟเป็นจุดที่สัมผัสกับผู้ใช้งานมากที่สุด และมักเจอทั้งเหงื่อฝุ่น หากดูแลไม่ดีอาจเกิดปัญหาเบาะขึ้นรา ซึ่งส่งผลต่อทั้งภาพลักษณ์ความสะอาดและอายุการใช้งาน The Grand Golf ขอนำเสนอเคล็ดลับวิธีการดูแลรักษาเบาะให้ใช้งานได้ยาวนาน เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาเชื้อราที่น่ากังวลครับ หลีกเลี่ยงความชื้นคือหัวใจหลัก หลังใช้งานในวันที่ฝนตกหรือมีความชื้นสูง ควรเช็ดเบาะให้แห้งทันทีด้วยผ้าสะอาด หากจอดรถไว้ในที่โล่ง ควรมีผ้าคลุมเบาะหรือผ้าคลุมรถกันน้ำเพื่อไม่ให้เบาะเปียกสะสมจนเกิดรา ใช้น้ำสบู่อ่อนๆหรือผลิตภัณฑ์ เฉพาะสำหรับเบาะไวนิลเช็ดทำความสะอาดเบาะทุกสัปดาห์ หลีกเลี่ยงการใช้แอลกอฮอล์หรือสารเคมีแรงๆที่อาจทำให้เกิดเนื้อวัสดุแห้งกรอบและแตก หมั่นตรวจสอบใต้เบาะและรอยต่อ จุดที่รามักเกิดขึ้นคือบริเวณซอกรอยเย็บ หรือใต้เบาะที่อับชื้น ควรพลิกตรวจเดือนละครั้ง หากพบคราบราขาวๆให้รีบเช็ดด้วยน้ำส้มสายชูเจือจาง แล้วเช็ดให้แห้งตามทันที เลือกใช้เบาะคุณภาพสูง ทนแดดทนชื้น เบาะมาตรฐานจาก The Grand Golf ผ่านการคัดสรรจากวัสดุคุณภาพ ทนแดดทนน้ำไม่อมความชื้น หากเบาะเริ่มเสื่อมสภาพ แนะนำให้เปลี่ยนใหม่เพื่อความปลอดภัยและสุขอนามัย จอดในที่ร่มหรือที่มีหลังคาคลุม หากใช้งานรถกอล์ฟประจำควรมีจุดจอดที่ไม่ไปโดนฝนโดยตรง การดูแลเบาะไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ หากคุณต้องการรถกอล์ฟที่พร้อมใช้งานเบาะสะอาดสวยนั่งสบาย อย่าลืมเลือกใช้รถกอล์ฟจาก The Grand Golf ครับ เบาะดี ดูแลเป็น อยู่กับรถได้นาน ปรึกษาเรื่องดูแลรถกอล์ฟติดต่อ The Grand Golf ได้เลยวันนี้ บริการครบจบทั้งคัน พร้อมทีมช่างดูแลหลังการขาย โชว์รูมและศูนย์บริการครบวงจร ติดต่อ The Grand Golf ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ